สวัสดีค่ะพี่มันตาค่ะ วันนี้พี่มันตาจะมาเรียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q V R S T U V W X Y Z. E.